สวัสดีคณะกรรมการและนักเรียนระดับชั้นม สอง ทุกคนนะคะ วันนี้พวกเราชั้นม สองทับหนึ่งจะมาแสดงละครเรื่องสารเสพติดดีจริงหรือเปล่าเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ณห้องเรียน
ตอนเย็นพวกเองไปเอาของกับข้าเปล่าฮะ
ไปดีเพื่อนเสี้ยนอยู่พอดีเลยว่ะ
เอ้ยครูมาครูมา
ครูสอนภาษาอังกฤษใช่ไหม
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
หลังเลิกเรียนณหลังโรงเรียน
เออเมื่อไหร่จะมาวะแม่งไม่ไหวละ
เมื่อไหร่ของเองจะมาวะ
ของมาแล้วครับน้อน
เนี่ยพอร์ตใหม่ของกูเป็นไงเจ๋งเปล่า
เอามาแบ่งพวกข้าด้วยดีอยากลองของใหม่วะ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาหันเหมาดูดข้าวหลามกันเลยเหรอครับ
แต่มันไม่ดีนะแล้วสูบในบริเวณโรงเรียนอีกอ่ะ
แล้วมึงยุ่งอะไรด้วยวะ
เออยุ่งอะไรด้วยวะ
นายทำอะไรเพื่อนเราอ่ะ
เดี๋ยว
นี่ก็อีกคนมายุ่งอะไรด้วยวะ
ไอ้เดี๋ยวฟ้องคุณต้อม
เพื่อนเราก็มาเตือนดีๆป้าต้องทำร้ายร่างกายกันเลยเหรอ
เออใช่ใช่อยู่ทะเลาะกันก่อนอยู่ทะเลาะกันก่อนน้องๆมีอะไรกับแฟนพี่มากปะคะถ้ายังไม่ยุ่งกับแฟนพี่อีกอ่ะอย่าหาว่าพี่ไม่เตือนนะไปเลยไปจะไปไหนก็ไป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 
ลูกชิ้นลุงบุญมาห้าบาทสิบบาทไหมครับ
แต่เองเอาลูกชิ้นไหมเดี๋ยวขาจะซื้อให้
เอาสิครับแต่เอง
เดี๋ยวขามานะแต่เองอย่าคิดถึงขานะจุ๊บจุ๊บ
ไอ้คำว่าตะเองตะเอง
ไอ้คุยเองดูสาวที่ซื้อลูกชิ้นตรงนั้นดิทรงดีจ้าน้องสาวมากับใครจ้ามีแฟนยังก็น้องมันบื้อบ้ามเอกจ้า
เฮ้ยยุ่งอะไรแฟนกูวะครับ
ไม่มีอะไรครับ
เฮ้ยใส่ก่อนได้เปรียบเว้ยใส่ก่อนได้เปรียบ
ข้าชอบคนสวย
ไอ้ใส่ก่อนได้เปรียบเว้ย เชฟไปคิดไม่เคยแพ้ใคร
แต่นี่แฟนกูเว้ยพวกเองเล่นแม่งเลยไหม
เฮ้ยเล่นเลยสิรออะไรอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวกูกระทืบแบบทิกแท็กโทเลยซ่า
ๆอ้าวคนนี้ก็สวยดิ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวสารภพบอกนะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูนั่นดิมีเรื่องอะไรกันวะโรงเรียนอะไรกับโรงเรียนอะไรวะน่ะ
เชี่ยโรงเรียนเรานี่หว่าแต่หน้าคุ้นๆว่ะพวกไอ้กล้องปะ
เออเออใช่จริงด้วยว่ะถ่ายแม่งเลยถ่ายแม่งเลย
ไปหมด
วันต่อมา
วันต่อมาอันนี้อะไรเขียนว่าอะไรเนี่ย
พวกเธอทั้งสี่คนอ่ะตามฉันมาที่ห้องว่าครูด้วยด่วน
อันนี้ครูกนิกาหรือว่าครู
ณห้องพักครู เมื่อวานพวกเธอทำอะไรผิดมายอมรับมาซะดีๆ
ครู ครูอาลีก็
ทำอะไรครับครูพวกผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครูมั่วป่ะครับ
น่าจะเป็นครูอาลีพี่ฝ้ายแหละครับ
ครูไม่ได้มั่ว ครูมีหลักฐานทั้งหมดนะ
ใช่ครับพวกผมเองครับ
ธงธงนี้น่าจะใช่ละ
แต่เขาเริ่มก่อนอ่ะทำไงได้อ่ะ
หยุด ฉันเจอสารเสพติดในกระเป๋าพวกเธอ ถึงพวกเธอจะแก้ตัวยังไงอ่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนเราก็ไล่พวกเธอออกแล้ว ณ
เฮ้ย
ห้องเรียน
ใครเอาคลิปไปปล่อยวะแม่ง ถ้าเจอตัวนะ จะซัดให้ด้วยไอ้สอบพวกเองเอาคลิปพวกข้าไปปล่อยเปล่าวะ
อ่า
พวกเราถ่ายคลิปก็จริง แต่พวกเรายังไม่ได้เอาไปปล่อยเลยนะ
พวกเองยังจะมาสตอแหลอีก เดี๋ยวซัดให้ด้วยไอ้สอบ
พอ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 เราเนี่ยแหละปล่อยเอง
บทสรุปสุดท้าย เด็กนักเรียนกลุ่มนั้นก็โดนไล่ออก
เว้ย
ผู้ที่ครอบครองสารเสพติดจะถูกจำคุก
อ๋อ
หนึ่งถึงสิบ ปี หรือปรับประมาณ สองหมื่นถึงสองแสนบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ข้อคิดจากเรื่องนี้ ก่อนจะทำอะไรให้คิดไตร่ตรองให้ดีก่อน ก่อนที่จะทำสิ่งนั้น เพราะผลสุดท้ายการกระทำเหล่านั้นอาจจะไม่ดีต่ออนาคตของตัวเอง
ตบมือ